วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Saint Seiya EX นั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือจากอนิเมะ Saint Seiya ที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเกม Saint Seiya ตัวนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับให้ไปที่ด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็มาที่ตัวการตั้งค่าของระบบนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของตัวภาษาด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับเราสามารถปรับภาษาไทยได้นะครับนะสำหรับตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วนอกจากนี้นะครับเกมนี้ยังมีคูปองโค้ดด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับให้เราไปด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับโค้ดรางวัลเนาะเอาโค้ดที่ผมใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอครับมาทำการกดวางใส่กันซะนะครับนะก็จะเป็นของรางวัลอะไรประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ประมาณสักสิบสามโค้ดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมนะครับจะทำการอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับก็อย่าลืมเอาพวกโค้ดพวกนี้มาใส่กันให้หมดด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะสำหรับตรงนี้นะมันก็จะได้พวกของรางวัลอะไรประมาณนี้ หลังจากใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมอ่ารับทั้งหมดด้วยนะครับนะมันก็จะมีของที่แบบได้มาแบบเพียบเลยนั่นเองผู้ชมครับส่วนการเล่นของเกมนี้นะครับให้ไปด้านซ้ายบนเนาะจะเป็นการอ่าเดิน quest นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการเข้าไปต่อสู้นะครับในอ่าเขาเรียกอะไรในเนื้อเรื่องนะแหมลิ้นมันพันกันเฉยเลย <laughs> เนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ทำการต่อสู้นะครับนะก็คือเล่นถึงเรื่องไหนนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถึงบทที่สองแล้วนะครับนะใครที่เป็นแฟนเซนต์เซย่านะผมว่าน่าจะตอบโจทย์มั้งแล้วก็เขาแจกพวกโค้ดอะไรแบบนี้เยอะเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะแนะนำวิธีการรี
Follow the guide.
ไอ ดี หรืออะไรแบบนี้เพิ่ม เติมด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเรามาดูระบบการต่อสู้นะครับระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเล่นเหมือนคล้ายๆพวกไอดอลหรืออะไรแบบนี้นะครับนะก็คือตัวละครโจมตีอัตโนมัตินะครับผู้เล่นมีหน้าที่จัดทีมนะครับผมของตัวละครหรืออะไรแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะมีเปิด
Follow the guide.
auto พวก skill ข้าม skip ต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
เฮ้ยโอ้โหอะไรมันจะประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถทำการกด
ジャブ、おやめなさい。
skip ด้านขวาบนอะไรแบบนี้ ได้เลยนะ
A new function has been unlocked.
นะแล้วก็ทีนี้นะครับเราก็ทำการรับโบนัสเอ้ยก็มีจงมี gem มีอะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้ใครอยากเล่นยาวๆนะก็จัดตัวนี้ไปได้เลยนะครับในส่วนของตัว เอ เอส อาร์ หรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมนะครับผมนี่ครับอย่าลืมรับพวกกิจกรรม login ต่างๆภายในเกมด้วยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับตัวละครไหนที่น่าสนใจกันบ้างนี่ครับแล้วก็สามารถรี ไอ ดี ยังไงได้บ้างนั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อเราเลเวลเจ็ดแล้วนะครับให้เรามาที่อัญเชิญนะครับตัวละครไหนที่น่าสนใจกันบ้างเนาะตัวไหนที่สามารถสุ่มได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้นี้นะครับนะ ตัวนี้เลยนะครับที่เขาแจกใบสุ่มมานั่นเองคุณผู้ชมครับ ตัวละครไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับนะตัวแรกเลยก็คือในส่วนของตัวเลโอตัวนี้นะครับผมตัวนี้มีข้อดียังไงก็คือตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่โจมตี damage หมู่ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับมันจะมี skill เนาะ damage หมู่อะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับถือว่าดีมากๆเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับโจมตี damage หมู่แล้วก็มีการสร้างโล่ด้วยนะครับผม Lightning Barrier นะครับสามารถป้องกันได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะแล้วก็ตัวละครในเกมนี้นะครับเราสามารถดู stat ด้านขวาบนตรงนี้ได้ด้วยนะครับนะเขาจะบอกนะว่าตัวนี้เป็นนักรบ นะครับ ตัวนี้เป็นนักรบตัวนี้เป็นแถวหน้าโจมตีกายภาพนะครับในส่วนของตัว Sanctuary นะครับผมก็คือสามารถยืนได้ทุกพื้นที่ของ Arena หรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องลองกดดูตัวนี้นะว่าตัวละครเราเป็นสายไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้โจมตีระยะใกล้นะครับตัวแรกที่หลายคนน่าจะหากันตัวถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัว ชิริลตัวนี้นะครับผมนะ อ่าชิริล นะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับก็คือทำ damage พอใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็มันจะมี skill damage เพิ่มเติมนะครับเนี่ยเมื่อเราได้รับโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอัญเชิญนะครับผมมังกรออกมา <laughs> เออแล้วก็จะมีการลด damage เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนะ เนี่ยแก่ศัตรูรอบตัวเมื่อปล่อยจะได้รับการลด damage เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอันนี้เราสามารถอ่านได้นะมีท่าบล็อกต่างๆด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่หลายคนน่าจะตามหา ส่วนตัว heal นะครับ ตัว heal อ่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมว่ามันโอเคแล้ว อยู่นี่นี่นี่ตัวเนี้ย นี่ตัวนี้
私にはどんな武器にも勝るアテナのセイントたちがいるのです。
นี่ตัวนี้ได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสุ่มก็ได้อยู่แล้วนะครับก็จะมีอ่ามีการเพิ่ม buff นะครับสร้าง damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเพิ่ม เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีอะไรแบบนี้นะครับนะให้ฝ่ายเราสามคน นะแล้วก็จะมีนี่ครับผมเพิ่ม เอช พี ต่ำสุดนะครับของผู้เล่นเนาะห้า อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาของเกี่ยวกับพวกสายโจมตีมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการคืนชีพตัวนี้ด้วยนะครับผมเมื่อเพื่อนร่วมทีม แพ้บนสนามนะครับสามารถใช้คืนชีพนะฟื้นฟูนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะเออตรงนี้น่าปั้นนะครับตัวนี้นะเป็นระดับแค่ เอส อาร์ เองนะครับไม่น่าจะปั้นยากนะแล้วก็เอ่อตัวที่น่าสนใจในโต้ครับ มันก็จะมีอยู่อีกสองตัวนะ ที่ผมว่าเล่นได้อะนะ แต่ว่าจะสุ่มก็ได้ไม่สุ่มก็ได้นะเน้นเป็นเลโอนะครับชิริวแล้วก็ไปปั้นตัว เอส อาร์ ตัวนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอ้ตู้ถูกตู้ใช่ไหมเนี่ยเออถูกตู้แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่า ตัวไหนแล้วล่ะที่มันอยู่ในตู้นี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับนะ ก็จะเป็นตัว damage เหมือนกันนะครับ เนี่ยแต่แต่ว่าตัวนี้มันสามารถทำการสร้างโล่ได้ นะท่านผู้ชมครับ มันกึ่งกึ่ง support เหมือนกันนะ ที่มันสามารถทำการอ่าเนี่ยครับสร้างโล่ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ heal ได้ด้วยนะอ่า อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ มันก็ดีอยู่นะตัวเนี้ยเอาไว้สร้างโล่ เอาไว้ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่ว่าเสีย เอช พี ของตัวเองนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ น่าจะอยู่ตัวนี้ไหม ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ นี่ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะสุ่มก็ได้หรือไม่สุ่มก็ได้นะครับสำหรับชูล่าเนาะ ก็จะเป็นสายสาย crit damage เห็นว่านะครับ เด่นใน พี วี พี นะครับ ตัวนี้นะ เด่นใน พี วี พี นะครับ ตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อโจมตีเดี่ยว มีใบด้วยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวลองมาสุ่มกันดูจะได้ตัวละครที่น่าสนใจไหม ถ้าถามผมนะ ผมว่าหาตัวละครเอ่อหลักๆ เนี่ยเลโอนะครับ โอเค ชิเรียวแล้วก็ไปปั้นตัว เอส อาร์ ที่เหลือก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ จะใช้ตัวไหนเพิ่มเติมนะ ทีนี้ลองมาสุ่มกันดู มานี่ โยนไปครับ นี่ครับ ไปแล้ว ปุ๊บ นี่มาแล้ว โอ้โห ม่วงมาขนาดนี้นะครับผม ม่วงมาเลยนะครับนะ skip เลยแล้วกัน ได้แค่ม่วงนะครับ โอ้โห
ペルセウス・ザ・ア
ไม่ต้องดูก็ได้นะครับพี่ครับ
この
ม่วงมาขนาดนี้ โห โห เอ่อ โอเค เดี๋ยวสุ่มอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ มีทองมาว่ะ อ่าฮะแต่นี้ได้ตัวละครที่แบบ เออ เราต้องการกันไหม จะเป็นตัวละครที่ เราไม่ได้อ่าน stat มาวะ อุ้ย เวอร์วังมากนะครับ
のキグナスの霊気によって倒れてもらうぞ。
ฟึบ ระดับ R นะครับ มาดู เอส อาร์ กัน มาดู S มันให้ดู เอส อาร์ ก่อนหรือว่า เอ เอส อาร์ ก่อนนะ นี่ ชิริวนะครับผม
この支流
เนี่ยเรียกมังกรออกมาอย่างเท่อะ
究極にまで高めたコスモで登れ竜よ。
นี่ เอ เอส อาร์ ตัวนี้โอเคนะครับ ตัวนี้โอเค แต่จริงๆ ถ้าจะเล่นนะต้องหาตัวซ้ำมาเล่นด้วยนะครับ
シルバーセイン
เพราะฉะนั้นมันถึงจะได้ไปไกลๆได้นะ เออ หลักๆประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ อย่าลืมเอาโค้ดมากรอกกันด้วยนะ แต่แนะนำวิธีการกรอกโค้ดอีกรอบนึงนะครับ อยู่ด้านซ้ายบนนะครับ ที่โปรไฟล์เนาะ แล้วก็เอาโค้ดตรงนี้นะครับ มาใส่ใต้คลิปวิดีโอ นั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนอื่นๆภายในเกมนะครับ หลังจากได้ตัวละครแล้วนะครับ ไปที่ตัวนี้เนาะ ที่ตัวละครแบบนี้นะครับ ตัวละครเราสามารถทำการ อัปเกรดตัวละครได้เพิ่มเลเวลนะครับ อัพดาวเนาะ ก็ใช้ตัวละครซ้ำแบบนี้นะครับ เนี่ย อัพดาวเนาะ เออ แล้วก็อันนี้จะเป็นค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ มี skin นะครับ ตัวละครอะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับนะ ไปกดปุ่ม แล้วเดี๋ยวน่าจะมีเกี่ยวกับค่าความสนิทอุปกรณ์สวมใส่อะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับนะ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการรี ไอ ดี ของเกมนี้นะครับ ให้เราไปที่ด้านซ้ายบนเนาะ แล้วก็มาที่ล็อกอินตรงนี้นะครับ แล้วกดยืนยันเนาะ นี่เรากลับมาที่หน้าล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วไปด้านขวาบนนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนบัญชีนะครับ ก็คือเราเปลี่ยนบัญชีนะครับ รอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดผิดนะ ให้กดเปลี่ยนบัญชีนะครับ กดเปลี่ยนบัญชีแล้วกดตกลงนะครับ แล้วก็กดตกลงก็ได้แจ้งเตือนอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะสมัครบัญชีใหม่ก็ใช้ตัวนี้นะบัญชี eFund นะครับ แล้วก็ทำการสมัครนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการล็อกอินหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปรีใหม่อะไรประมาณนี้ หรือใช้ ไอ ดี เดิม ใช้ ไอ ดี เดิมนะครับ หรือใช้ ไอ ดี เดิมนะครับ แล้วก็ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ย้ายเซิร์ฟเวอร์แล้วมันจะกรอกโค้ดซ้ำได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ทำการเปลี่ยน ไอ ดี ใหม่จะดีกว่าอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ